ไปนอนกับป้านู่นก่อนเดี๋ยวจะปิดร้านแล้วแป๊บนึงไปนอนกับป้าที่กว้างๆนู่นน่ะ ดูมันนี่ ดูมัน พาเพลิน ไปนอนกับป้าเนี่ยหน้ามันเป็นไอ้เนี่ยไป ป้าเรียกมาไหนค่ะ ไปเลยค่ะป้าเร็วเร็วเร็ว ไปหาป้าเร็วให้ป้ากอดป้า ไปเร็วเร็วดูมันนะ ดู เอาป้าไปนอนกับป้าป่ะไปนอนกับป้าป่ะ อ่ะช่างมึงละ ป้าเขาแกล้งก็ทำถ้ำไปเลยค่ะดูดิ มันก็นิ่งเลยนะดูมันความกวนโอยของมันอะ นิ่งเลยอะเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ค่ะเพลินนะเวลามันกวนอะ มึนๆเนี่ย นอนกับป้าก่อนป้าเปิดประตูให้เขาหน่อยป้าเปิดให้เขาหน่อยอ้าว เขาออกไม่ได้เขาออกไม่ได้เขาลุกไม่ได้อ่ะป้าเปิดให้แล้วลูกป้า พาเพลิน อ่ะป้าเปิดให้แล้วอ่ะไป ไปเร็ว นอนกับป้าก่อนป่ะป่ะป่ะ น่า อะไรของพาเพลิน ไปเลยเลยป้าหาให้ป้าหอมหน่อยป้าเร็ว ให้ป้าหอมหน่อย เออพอยัง ไม่ต้องรอแล้วแม่ นอนกับป๊าไปนะ มาวันนี้แม่นอนบนนี้ลูก อ่ะป่ะ เหยียบไข่ป๊าแล้วเปล่า โอ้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  อ่ะนอนกับป๊าไปนะ เลอสิอิ่มแล้วอ่ะ อิ่มแล้วยังอยากจะกินอีก เฮ้ยทำภารกิจเสร็จแล้วนอน นอนตรงไหน อ่ะที่แม่ แล้วอย่าหวังว่าจะง้อแล้วให้ขนม ไม่ต้องเลย เดี๋ยวแม่นอนข้างป๋า อย่ามาทำแสบอย่ามาทำตัวแสบ รู้ไหมเฮ้อ